คนจนตาดำๆทำตัวอย่างไร ผลของการทำผิดกฎหมายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะตั้งใจแต่รู้เท่าไม่ถึงการ บทเรียนในกรณีของตายายที่เก็บเห็ดแล้วติดคุก ทำตัวอย่างไรดีต้องระมัดระวังกฎหมายอย่างไร Big Dose สุดสัปดาห์นี้พูดคุยกับกูรูปรเมศวร์ อินทรชุมนุม สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Big Dose นะครับวันนี้เราจะคุยเรื่อง กฎหมายในสังคมนะครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายและคำวินิจฉัยคดีในเรื่องที่คนนั้นสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ตายายเก็บเห็ดนะครับแล้วก็ติดคุกนะครับเรื่องของ คุณวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับเรื่องของการขับรถชนคนแล้วสิ่งที่ควรจะปฏิบัติหลังจากนั้นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะหลายเรื่องฮะวันนี้แล้วคนที่เป็นกูรูที่จะมานั่งคุยกับเราในประเด็นนี้นะครับคุณปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะครับรองอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับสวัสดีครับคุณปรเมศวร์ครับ
สวัสดีครับ
ผมต้องเรียกคุณปรเมศวร์ว่ากูรูเพราะว่า <laughs> คือก็ผมเหมาะสมที่สุดแล้วตำแหน่งนี้นะฮะกูรูอิสระโอเค
ขอบคุณครับ
เรื่องตายายเก็บเห็ดก่อนแล้วกันผมรู้สึกว่าสังคมเนี่ย เอาเรื่องนี้ไป dramatize เยอะ โดยที่ว่าผมจะเห็นวาทกรรมของสื่อแล้วก็นักวิชาการบางกลุ่มก็พยายามที่จะบอกว่าเฮ้ย แหมเป็นคนยากคนจนเนี่ยแค่เก็บเห็ดเนี่ยทำไมถึงขั้นต้องติดคุก
ครับ ครับ
คราวนี้ผมคิดว่าถ้าสรุปผิวเผินตาม headline แค่นั้นมันก็อาจจะไม่แฟร์ต่อกระบวนการยุติธรรม
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาสองคนนี้เขาถูกดำเนินคดีแล้วก็เขาก็ยอมรับ
รับสารภาพ
สารภาพในการกระทำของเขา
รับสารภาพ ครับ
ว่าเขาได้เข้าไปพื้นที่สงวนจริงไง
จริงๆจริงๆจริงๆต้องอย่างนี้
ใช่ไหม
จริงๆคดีนี้ไม่ใช่เรื่องตายายเก็บเห็ดแต่เป็นเรื่องที่เขาพูดกันมาทีหลังสื่อมวลชนใช้
ฮะ ฮะ
ความจริงในเรื่องนี้เป็นเรื่องบุกรุกแผ้วถางทำลายเสื่อมสภาพป่าสงวนแห่งชาติ เนื้อที่ทั้งหมด 72 ไร่
ครับ
กับต้นไม้ 700 ตอ แน่นอนก็สองคนนี้ไม่มีปัญญาไปถางทั้ง 72 ไร่หรือ 700 ตอ แต่ข้อเท็จจริงมันได้ความว่าอย่างนี้นายอำเภอกับพวกป่าไม้และตำรวจก็พยายามจะซุ่มจับตรงนี้อยู่นานแล้ววันนี้ก็ได้ข่าวก็ตามเข้าไปพอตามเข้าไปปั๊บก็พบสองตายายเนี่ยจริงๆไม่ใช่ตายายนะ51กับ 54 แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ไปสองคนนี้ก็วิ่งไปรวมกับกลุ่มคนที่กำลังบุกรุกแผ้วถางแล้วก็หายกันไปซึ่งปัญญาของเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะต่ำหน่อยก็คือ
54โอเค อ๋อ มีกลุ่มคนอื่น
มีกลุ่มอีกคนอีกหลายคนอีก 4-5 คนแล้วก็วิ่งไปด้วยกันแล้วก็กระจายหายไปสรุปว่าในวันนั้นนายอำเภอมีความสามารถไม่พอคือไม่สามารถจับใครได้สักคนหนึ่งเลย
ในเหตุการณ์จับไม่ได้
จับไม่ได้เลยเอาอย่างนั้นแต่มีรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้คันหนึ่ง
โอเค
มอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าพนักงานสอบสวนก็สอบเสร็จก็เป็นรถของผู้ต้องหาคนนี้จำเลยคนนี้ที่ว่าเป็นตาเนี่ยเสร็จแล้วก็เรียกมาสอบก็บอกเขาไปเก็บหาของป่าแต่ทำนองเนี้ยไม่รับไม่พูดอะไรแล้วบอกไม่รู้ไม่ชี้
อืม อืม
ไม่รู้ไม่ชี้ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เอาพวกป่าไม้ที่เข้าไปจับเนี่ยมาดูคือเวลาเขาสอบตอนแรกไม่มีใครเห็นแต่ที่หลังพอดูตัวปั๊บพวกที่เข้าไปบอกสองคนเนี่ยวิ่งไปกับกลุ่มคนร้าย
ฮะ ฮะ เขาจำหน้าได้ด้วย
เขาจำได้
อ๋อ ก็เลยงั้นแสดงว่างั้นในวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่
ก็ประเมินว่าโอเคงั้นก็ต้องเอาผิดสองคนนี้โอเค
ต้องร่วมกันเขาคิดว่าร่วมกัน
โอเค
เดิมสอบสองคนนี้ในฐานะพยานตอนที่ไม่มีคนมาชี้ตัวแต่พอมาชี้ปั๊บก็ตั้งเป็นผู้ต้องหา
โอเค
เสร็จแล้วก็ฟ้องคดีไปพอฟ้องคดีไปไอ้ที่เหลือยังจับไม่ได้
อืม
ฟ้องไปถึงศาลแกก็รับสารภาพ ศาลชั้นต้นลง30
อืม
ปี
30 ปี
โทษบุกรุกแผ้วถางป่าสงวนแห่งชาติทำไม้สักเนี่ยโทษมัน50 ปีนะ
หนักมากหนักมากครับ
หนักฮะแล้วเนื้อที่มาก72ไร่ศาลชั้นต้นก็ลงไปตามปกติไม่ได้มองหรอกว่าคนเฒ่าคนแก่คนจนคนรวยไม่ได้สนใจ
ฮะ
ศาลก็ลงไปตามปกติ
ให้ผมถามท่านนิดหนึ่งคือ
ครับ
โทษเมื่อกี้เนี่ยบุกรุก
บุกรุกแผ้วถางป่าจะทำให้เสื่อมสภาพป่าสงวนแห่งชาติ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีขบวนการแล้วทั้งขบวนการที่เตรียมที่จะแพร่วถางเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ป่าสงวนเนี่ยโดนดำเนินคดีแล้วโดน50 ปีเนี่ยผมกลับมองว่าคนอาจจะไม่สงสารแต่ว่าความที่สองคนนี้เหมือนเป็นตัวหน้าไปดูเฉยๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับคือในลักษณะนี่เท่าที่ทราบคุยกับพวกป่าไม้ก็เหมือนต้นทาง
ยังไม่ได้ลงมือทำอะไร เข้าใจเข้าใจ
นะต้นทางคือการกระทำความผิดไม่จำเป็นต้องทำเองไงอาจจะต้องร่วมโอเคพอศาลอุทธรณ์ก็ยื่นศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ยืนเหมือนศาลชั้นต้นก็คือ15
ฮะ
ปีรับลดแล้วเหลือ15 ปี
อืม
ก็ไปฎีกาตอนฎีกาเนี่ยตายายสองคนเนี่ยเอาใช้ตายายแล้วกันเขาบอกว่าหูเขาไม่ดีแล้วมีคนบอกให้เขารับ
อื
และศาลฎีกาเขาวินิจฉัยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องหูไม่ดีละเพราะการรับสารภาพในศาลจะต้องถามเมื่อจำเลยปรากฏตัวต่อหน้าศาลศาลจะถามว่าอ่านฟ้องให้ฟังแล้วถามว่ารับหรือสู้
ม อืมอืม
เขาก็รับศาลก็ลงโทษแต่ศาลฎีกาก็เมตตาให้เห็นว่าโอเคเอาละเอา
อืม
อาจจะไม่ใช่เป็นตัวการใหญ่ก็ลงหรือลดแล้วเหลือ5 ปีก็ลงจาก30เหลือ10แล้วก็ลดเหลือ5
อ๋องั้นเอาจริงๆศาลฎีกาให้ลดแล้ว
ลดโทษให้เหลือสุดท้ายใน5 ปีนี่คือความปราณีของศาล
โอเคคราวนี้ผมเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยกระแสของสื่อในโซเชียลมีเดียของคนที่ไม่เห็นด้วยคำวินิจฉัยเนี่ยเขามองว่า30
ครับ
ปีหรืออะไรหนักไป
เขามองว่าตายายเก็บเห็ด ทีนี้ผมถาม
เขาคิดว่าตายายไปเก็บเห็ด
ทีนี้ผมก็ถาม <laughs> อย่างคุณสงกรานต์ทนายที่จะรื้อฟื้นผมถามคุณสงกรานต์ถ้าคุณจะรื้อฟื้นเนี่ยนะผมถามคำเดียว คุณคิดว่าเก็บเห็ดไหม แล้วถ้าเก็บเห็ดวันนั้นทำไมเห็ดไม่มีเป็นของกลาง ถ้าเก็บเห็ดมันต้องมีกระชุมีตะกร้า
ฮะ
หรือไม่ก็ต้องใส่ในกระบะหรือในกระชุในมอเตอร์ไซค์
อืม
แต่ข้อเท็จจริงในนี้มันไม่มีเห็ด
อืม
แต่เวลาเขาอ้างเราก็ไม่ว่ากันนะเขาอ้างก็มันไม่มี
อืมฮึอืมฮึ แต่ศาลสังคมดันไปเชื่อว่าเขาเก็บเห็ด
ใช่
เพราะว่าสื่อเล่นประเด็นนี้ต่อเนื่อง
มันมาจากโซเชียลมีเดียก่อน พอเห็นว่าตายายแล้วเห็ดและ30 ปีเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสงสาร
ยากจนไม่มีจะกินไปเก็บเห็ดกิน
ผมให้ข้อสังเกตอันหนึ่งนะแล้วจะเข้าใจเลยไอ้การที่แผ้วถางไป72 ไร่เนี่ยถ้ายังจับไม่ได้ยังควบคุมกันไม่ได้มันต้องมากกว่านี้
อืม
และการเสื่อมโทรมของป่าสงวนนี่คืออะไรครับคือต้นตอของสปก.ไง
อ๋อ
เพราะว่าคุณปลื้มคงจำได้นะมีรัฐบาลยุคหนึ่งที่โฆษณานะว่าเอ้ยผมเป็นรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยปีนี้เนี่ยผมทำที่ดินน่ะให้ชาวบ้านน่ะทำกินได้3 ล้านไร่ มันดูเหมือนดีนะแต่จริงๆนั่นคือป่าสงวนแห่งชาติหายไป3 ล้านไร่
อ่าฮะ
การที่ให้ป่าเสื่อมโทรมทำยังไงมีวิธีตัดแผ้วถางแล้วก็การไม้เข้าใจใช่ไหม
ครับ
การไม้ฉีดให้มันตายยืนต้นตาย
อืม
ตรงนี้เราจะเอาไหมเอาที่มาให้เขาทำกินกับที่เพื่อเป็นทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
นี่คือคำตอบไง
อืม
แต่ว่าคนน่ะแน่นอนครับคนส่วนหนึ่งที่เข้าไปทำเนี่ยผมบอกเลยคนจนชาวบ้าน
อืม
แต่คนที่อยู่เบื้องหลังใคร
ผมเชื่อว่าจริงแล้วเนี่ยสังคมอาจจะเรียกร้องว่าควรจะพยายามไปดำเนินคดีและจับคนที่เป็นพวก
ใช่ ตัวการ
คนที่ส่งคนเข้าไปบุกรุก
นั่น
เตรียมที่จะจัดการพื้นที่
ครับ
แทนที่จะจับเฉพาะส่วนหน้าแต่ว่า ถ้าตำรวจเขาจับไปถึงตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
ถ้าเขาทำได้เขาก็คงทำใช่ไหมคือบังเอิญเขาทำไม่ได้ไงเขาเลยทำได้แค่นี้
มันยาก คดี อยู่ที่ผมมันมาในทั่วประเทศที่เวียงสะที่สุราษฎร์มันก็มีแต่จับยากมากเพราะอะไรมันตัดตอน
อืม
นั่นคือว่าให้คุณติดไปเดี๋ยวส่งลูกให้ส่งอะไรให้ส่งอะไรให้
เข้าใจ
นะตัวนี้คือปัญหาใหญ่
ฮะ
แต่ว่าทีนี้พอเรามาจับเรื่องดราม่าเรื่องของคนจนมาความจริงคนจนเหล่านี้คือ instrument เครื่องมือของเขาเท่านั้นเอง
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำผิด
ไม่ใช่ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
นี่คือประเด็นที่เข้าใจแต่ว่าผมถามหนึ่งแต่ว่าเมื่อศาลฎีกาเขามีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทนายทำไมเขายังให้สัมภาษณ์ว่าจะฟื้นคดีต่อล่ะ
รื้อฟื้นคดีนี่เอาในข้อกฎหมายเลยรื้อไม่ได้เพราะจำเลยรับสารภาพการรื้อฟื้นคดีต้องหมายความว่าศาลลงโทษเขาเพราะฟังพยานซึ่งพยานนั้นต้องเป็นพยานเท็จ และต้องมีพยานใหม่ที่พิสูจน์ได้คดีนี้ไม่ได้สืบพยาน พอรับปั๊บคดีรับปั๊บศาลตัดสินได้เลย
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหลังจากนี้โอกาสจริงๆเมื่อเข้าไปติดคุกแล้วเนี่ยโอกาสก็คือต้องถวาย
ก็
ฎีกาหรือเปล่าฮะ
มีทางเลือกขอถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งทำได้อันนี้ไม่เราไม่ได้ห้ามหรือจะยื่นเรื่องต่อเรือนจำเรื่องของพักการลงโทษนะครับก็แล้วแต่ตามเงื่อนไขถ้าทำได้ก็ไม่ได้ว่ากันเพียงแต่ว่า
ฮะ อืม
ก็ขอบคุณคุณปลื้มที่พูดแต่ว่ามันไม่แฟร์นะถ้าพูดแบบนั้นเฉยๆว่าตายายเก็บเห็ดเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็ผมนั่งคิดคือแต่ว่าประเด็นคือว่ามันมีทัศนคติในสังคมที่ว่าพอคนยากคนจนเนี่ยจะโดนหนัก
ครับ
เสร็จแล้วคนรวยไม่ค่อยโดนคือ
ไปเลย
ความที่ อันนี้เป็นเหมือนเป็นปัญหาเรื้อรังในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
ในหลายเรื่องอ่ะ
ครับ
พอมีคดีอะไรออกมาคนก็จะสรุปว่าอ้าวเห็นไหมเป็นคนจน เลยโดนแต่จริงๆแล้ว
คนเท่ากันคนมีเงินมีโอกาสมากกว่า
มีโอกาสในการสู้คดี
ต่อสู้คดีมากกว่า
โอเค
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคซึ่งอันนี้จริงๆในต่างประเทศก็มีปัญหาเดียวกันนะ
นะครับ ครับ
โอเค
ครับ
จากคนจนผมกระโดดไปที่คนรวยได้ไหมเพราะว่าเรื่องคนรวยนี่คนสนใจมาก
ได้ ถามได้ทุกเรื่องเราตอบได้หมดแหละครับ
เรื่องคุณบอสเนี่ย <laughs> เรื่องคุณวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ย ก่อนอื่นผมเอาตอนนี้ก่อนการนำตัวผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย
ครับ
เขาบินจากอังกฤษมาไทยจากไทยไปอังกฤษไปสิงคโปร์
ไป สิงคโปร์ออกจากสิงคโปร์ไปแล้ว
สิงคโปร์บอกไม่อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าจะตามตัวจริงๆ ก็น่าจะทำได้ใช่ไหม
ได้ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ร้ายที่ข้ามแดนไปเพียงแต่เราไม่ค่อยได้ออกข่าวมีเอาผมยกตัวอย่างมีคนเวียดนามมาถูกข้อหาวางระเบิดในประเทศไทยแล้วก็หนีไปอยู่ฝรั่งเศสวันหนึ่งเราก็ตามจากฝรั่งเศสกลับมาเมืองไทยได้
โอ้โห
แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องพวกนี้
อือฮึ
หรือแม้แต่อิตาลีเวลาเขาขอเรามาเราก็เคยส่งพวกมาเฟียจากเมืองไทยไปคืนอิตาลีเยอะแยะไปหมด
แต่ก็เป็นแต่ว่าเป็นกรณีที่ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่
เราไม่พูดเรื่องพวกนี้เราก็คงไม่ค่อยตอบเราก็ไม่ค่อยตอบฝรั่งอเมริกันก็เขาขอมาเยอะนะ
ฮะ
ขอมาเยอะตำรวจไทยก็อ่านได้อินเตอร์โพลก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เราก็เคยขอเข้ามา
แต่ขั้นตอนตอนนี้มันอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศที่จะต้องขอตัวผ่าน
ครับมันมีสองระดับระดับแรกเนี่ยคนที่เป็นผู้ประสานงานกลางในสากลทั้งโลกเลยเนี่ยเขาก็จะให้ตัวอัยการสูงสุดของแต่ละประเทศเป็นผู้ประสานงานกลางรับผิดชอบเข้าสู่กระบวนการเวลาคนก็เข้ามาเนี่ยเอาคนฝรั่งเข้ามาสักคนนั้นเราจะเอาเขาออกไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้ศาลรับรู้
อืม
เข้าสู่กระบวนการ
อืม
ผ่านกระทรวงต่างประเทศตอนนี้เราก็เหมือนกันเราก็ส่งไปประเทศที่มีสนธิสัญญาเนี่ยประเทศที่มีสนธิสัญญาเนี่ยเขาส่งแน่นอน
โอเค
นะครับยกเว้นคดีการเมืองไม่ส่ง
โอเค
นะครับส่วนประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญาเนี่ยถ้ามีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีเขาก็ส่ง
ก็ยังขอตัวได้
ขอตัวได้ถ้าเป็นความผิดที่เขาเห็นว่ามันร้ายแรงนะครับหรือร้ายแรงหรือไม่เหมาะสมไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยเขาไม่ยุ่ง
แต่ความผิดในกรณีที่ขับรถชนผู้อื่นด้วยการประมาทเนี่ยมันเป็นคดีที่ในประเทศส่วนใหญ่เป็นความผิด
ครับ ก็เขาถือว่าเป็นความผิดที่เขาเรียกภาษาบ้านเราเรียกอาญาแผ่นดิน
ฮะ
แล้วการที่หนีความไม่รับผิดชอบในที่ไหนเขาก็ไม่ยินยอม
โอเคงั้น คุณปรเมศกำลังจะบอกว่า
ครับ
ตอนนี้ก็คือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเนี่ยต้องก็คือมาต้องดูว่าเขาบินไปที่ไหน
ครับ ก็ตามกันไป
เสร็จแล้วทำเรื่องต่อ
ตอนนี้ก็ทำอยู่ก็จะอัยการจะเป็นตัวกลางที่จะประสานงานก็ร่วมกันทั้งตำรวจทั้งกระทรวงต่างประเทศนะครับเราทำตรงนี้กระทรวงกับศาลยังไม่เกี่ยวแต่ถ้าคนต่างประเทศมานี่ศาลต้องเกี่ยว
อืม อืม อื
เหมือนกันเหมือนเราไปขอตัวในลาเกสมา
ม อ่า
แบบเดียวกันแบบเดียวกันนั่นตัวอย่างที่ยกง่ายที่สุดก็จะเอาตัวมาได้เนี่ยต้องไปพิสูจน์ให้เห็นว่าพยานหลักฐานเพียงพออย่างไม่งั้นศาลเขาก็ไม่ยอม
เขาต้องผ่านศาลที่นู่นไหมสมมติว่าตำรวจไปจับตัวเขาเขาต้องไปขึ้นศาลที่ในต่างประเทศก่อน
ผ่าน เขาอาจจะเถียงกันได้
อ๋องั้นเขาก็มีสิทธิ์
เขาก็มีสิทธิ์
อ่า
ก็เหมือนยกตัวอย่างคดีลาเคสศักดิ์เสนาเนี่ยชัดเจน
ฮะ
แต่คดีนั้นเนี่ยที่มันยุ่งยากเนี่ยเพราะมันเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่มันวุ่นวายไปหมด แต่คดีนี้มันไม่ได้มีประเด็นยุ่งยากอะไร
อืม อืม
เพียงแต่หนึ่งเรามีคำสั่งฟ้องมีหมายจับมีพยานหลักฐานยืนยันรูปอะไรมีโอเคก็ขั้นตอนสั้นๆเพียงแต่ว่าเราจะไปเอาคนของเราในบ้านคนอื่นมาเนี่ยบอกเขาหน่อย
อืม
เห็นไหมเท่านั้นเอง
โอเคแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสมมุติว่ามัน ผมถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมสามารถนำมาเป็นประเด็นสำคัญสำหรับสังคมได้ไหมผมสามารถใช้ช่องทางในการขอความร่วมมือ ผ่านระดับรัฐต่อรัฐเลยได้ไหมเพื่อให้คนคนนี้กลับมาถูกดำเนินคดีเพราะว่าเป็นประเด็นที่สังคมสนใจ
คือ ปกติรัฐบาลจะไม่ทำปล่อยให้หน่วยงานปกติทำ
ฮะ
นะครับแต่ถ้าเป็นงานการเมืองนะรัฐบาลก็ทำ
อีกเรื่องหนึ่งโอเค
นะและนี่งานระดับชาวบ้านธรรมดาลดระดับลงมา
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับจะมาคุยกับคุณปรเมศกันต่อนะครับเรื่องนี้ไม่จบเพราะว่าผมจะย้อนกลับไปตอนที่มันเริ่มเหตุการณ์นะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ได้ครับ
วันนี้เราคุยกับคุณปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะครับท่านเป็นรองอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดแต่ว่าความคิดเห็นที่แสดงในที่นี้ในฐานะคนที่ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายใน Facebook Page ยังใช้อยู่ใช่ไหมฮะ
ยังใช้ครับผมถือว่าเราที่ต้องทำวันนี้คือหนึ่งเราเป็นครูกฎหมายมากกว่านะประชาชนควรจะรู้ในสิ่งที่เราก็ต้องให้เขารู้ไม่ใช่ว่าเราปิดบังเราก็พูดไม่ได้พูดในฐานะอัยการหรอกแต่พูดในฐานะคนหนึ่งที่ทำงานด้านกฎหมาย
ครับ
อยากให้สังคมมันเกิดความเข้าใจ
เรื่องการขับรถชนเนี่ยผมถามกฎหมายปกติก่อนเวลาถ้าขับรถชนโดย
ครับ
ตั้งใจอะไรเงี้ยเพื่อให้ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยโทษเนี่ยรุนแรงมาก
โอ้เดี๋ยวนะดูครับถ้าตั้งใจเนี่ยฆ่าคนตายโดยเจตนา
อ่า
เรามีคดีแบบนี้เรามีก็คือพ่อคุณฉัตรชัยจำได้ไหมผู้ฉัตรชัยเปล่งพานิชที่ถูกรถ10
อ่า
ล้อพุ่งเข้าชน
อ่า
อันนั้นคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
อ่าฮะ
อันนั้นโทษประหารชีวิตแน่นอน
อ๋อโทษถึงขนาดยังประหารชีวิตเลยนะ
เท่ากับการใช้ปืนยิงนี่แหละ
อ๋อโอเค
นั่นฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่ขับรถแบบเนี้ยขับรถเร็วเมาสุราเนี่ยเขาเรียกว่าขับรถโดยประมาทโทษก็ประมาณ15 ปีถึง20 ปี
15 ปีถึง20 ปีคราวนี้ในอดีตเนี่ยก็เคยมีที่ขับรถชนโดยประมาทแต่ว่าถึงเวลาติดคุกไม่นาน
ครับ ครับ ไม่ติดด้วยซ้ำไปผมยกตัวอย่างเอ่ยชื่อท่านหน่อยคุณสอนรามเทพิทักษ์
ครับ
นะครับขับรถชนแม่ค้าอยู่ข้างถนนต่อมาก็มาดูแลศาลก็เห็นว่าชดใช้ค่าเสียหายนะครับมางานศพมาขอขมาลาโทษกัน ไม่มีใครเจตนาให้ใครตาย
แต่ว่าตอนนั้นเขาถึงขั้นยอมรั
รับสารภาพหมด
บผิดสารภาพเลย
รับสารภาพหมดจ่ายค่าเสียหายหมดชดเชยหมดศาลก็พิพากษาลงโทษจำคุกแต่โทษให้รอการลงโทษไว้ซึ่งเป็นปกติ
อ๋องั้นในกรณีนี้ก็มีที่คนขับรถชนคนอื่นตายโดยประมาทแล้วก็ศาล
ครับ ปกติจะรอ
ยอมขนาดที่ไม่ต้องติดคุกจริงๆเหรอ
ไม่ถ้าชดใช้ค่าเสียหายจนเป็นที่พอใจยกเว้นรถรับจ้างสาธารณะรถสิบล้อไม่ได้
เอาอย่างนั้นไม่ได้โอเคแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันหมายความว่าผู้ครอบครัวของผู้ซึ่งเป็นเหยื่อเนี่ยก็ต้องค่อนข้างพอใจกับการ
ครับ พอใจ ครับ ครับ
ดูแล
ใช่
ของคนที่เป็นผู้กระทำ
ครับนี่คือหลักศาลเขามองอยู่อย่างนี้ว่าเป็นสังคมสมานฉันท์ถ้าเข้าใจกันได้ไม่มีใครอยากให้ทำให้ใครตายประมาทเนี่ยในภาษากฎหมายถ้าอาจารย์คณิตนครท่านบอกว่าประมาทเนี่ยเป็นเรื่องไม่ใช่ร้ายแรงแต่ถ้าเรื่องเจตนาฆ่าเนี่ยเขาเรียกว่ามีเจตนาชั่ว
อืม โอเคไม่แต่ว่าผมกลับมองว่ากฎหมายไทยในเรื่องนี้เนี่ยเวลาใช้คำว่าประมาทเนี่ยสำหรับคนที่ คือบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าคนตายแต่ว่าเขาตั้งใจขับรถเร็วเกินกว่า
ครับ ครับ
limit เกินกว่า speed limit หรือเขาตั้งใจดื่มแอลกอฮอล์เสร็จแล้ว
ครับ
เขาตั้งใจ ขับรถตอนที่เขาเมาอยู่เนี่ย
นั่นแหละ
มันก็ไม่ใช่ประมาทธรรมดานะ
มันถ้าเมาแล้วขับแล้วชนเนี่ย
ใช่ไหม
บางทีไม่รอ
อ่า
บางทีไม่รอนะครับ
อ๋อ
ต้องดูเงื่อนไขแต่โดยหลักทั่วไปขับรถเร็วปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและสามารถใช้ได้แต่ถ้าเมาเนี่ยมันเป็นเหตุพิเศษผมเห็นด้วยติดยาเสพติดเมายาเสพติดอันนี้ไม่เกี่ยว
แล้วคุณดันไปขับรถอีกคุณก็ควรจะรู้ว่าคุณไม่ควรขับ
นั่นไม่เกี่ยว อันนั้นประมาทสองชั้น
โอเค
นะแต่ถ้าเร็วธรรมดาไม่ระวังในประมาทชั้นเดียว
ประมาทร้ายแรง อืมอืม
เหมือนกับลูกคุณ โด่งคุณโหน่ง
ใช่ดาราตลกที่เพิ่งเกิด
นะดาราเห็นไหมแต่ว่าเขาก็ไปบรรเทาความเสียหายไปงานศพไปกับเขามารับโทษจนแม่ของคนตายเนี่ยอภัย
อ่า
แล้วก็จะช่วยเหลือไอ้อย่างเงี้ยผมว่าศาลก็เมตตา
คืออันนั้นเป็นวิถีที่ทั้งศาลแล้วก็ทั้งสังคมรับได้
ครับ
โอเคแต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของคุณวรยุทธ์อยู่วิทยาตอนนี้มันคือตอนแรกพอเหตุการณ์เกิดพอชนเนี่ย
ครับ
นะฮะมันไม่จบอย่างนี้สิ มันลากไปต่อแล้วมันไปถึงขั้นที่โอเคตำรวจพยายาม
คือถ้าพูดในกระบวนการเอาเล่าเลยวิเคราะห์กันเลยนะกระบวนการการสอบสวนเนี่ยพอชนปั๊บเนี่ยรถแคร้งน้ำมันแตกแล้วลากเข้าไปในบ้าน
อ่า ครับ
จำได้ไหมครับว่ามีสวปคนหนึ่งเข้าไปถึงในบ้านเอาตัวคนแก่ออกมาหนึ่งคนว่าคนแก่นี้เป็นคนขับนี่คือการเริ่มต้นของการช่วยเหลือตั้งแต่เบื้องต้น
อ๋อ
ว่าเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา
ว่าไม่ใช่คุณบอสคุณบอสขับกันแรกโอ่เค
ใช ทีนี้ผบชนในสมัยนั้นเขาก็ไปเขาก็บอกคนแก่งี้มันไม่มีทางขับรถสปอร์ตข้อเท็จจริงมันแย้งกันไง
ครับครับ
ก็ไม่ยอ
อืม
มแต่ฮึดฮัดฮึดฮัดแต่ผมแปลกใจว่าทำไมไม่เข้าไปจับมา ซึ่งท่านเป็นพลตำรวจโท
อืม
เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา
อืม
52 เนี่ยจะไปพบใครจะเรียกใครออกมาไม่ต้องขอหมายตัวเองน่ะเป็นหมาย
อ๋อสามารถเข้าไปได้
เข้าไปได้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปได้
เพราะว่าถ้าตัวเองด้วยวิจารณญาณที่ใช้เนี่ยเชื่อว่า สามารถเข้าไปจับ
ความผิด ยังอยู่ต่อเนื่องในระหว่างที่ติดตามจับกูก็ผมบอกไงสวปเข้าไปเอาตัวมาได้
ความผิดต่อเนื่องคือมันเพิ่งเกิดเหตุตรงนั้นเลย
มันเกิดแล้วมันยังไม่ขาดตอนเป็นการหลบหนีเหมือนเราจับยาเสพติดเนี่ยเราไล่จับยาเสพติดจับไม่ได้แล้วก็คนร้ายหนีไปแล้วตำรวจสืบตามไปทันทีทันทีทันใดไอ้อย่างนี้สามารถติดตามได้แต่ถ้าปล่อยข้ามวันต้องขอหมาย
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้น มันพลาดตั้งแต่ตอนแรกที่ แทนที่จะวิ่งตามกลับเข้าไปจับเลยเนี่ยแล้วจะไปรออีกวันหนึ่ง
ครับ ครับ ไม่รออีกวันรอเย็น ก็ผมบอกไงตอนเช้าเนี่ยตำรวจคนหนึ่งเข้าไปเอาตัวคนแก่ๆมาคนหนึ่ง
ครับ
แล้วผบชน.ไปบอกไม่เชื่อ
อ่า
บอกรถมันไม่ให้ ซึ่งท่านผบชน.ตอนนั้นท่านก็เข้าไปได้หนึ่ง
เข้าใจโอเค
เพราะว่าสามารถติดตามได้ถ้าสมมุติว่ามันถ้ามองว่าขาดตอนแล้วถ้าท่านเชื่อว่าถ้าไปขอหมายเนิ่นช้าเขาจะหลบหนีก็เข้าได้อีกไม่จำเป็นต้องรอหมาย
อ๋อ
กฎหมายไม่ได้โป๊ะเป๊ะต้องมีหมายไม่ใช่
คือถ้าจับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะ สามารถเอาผิดได้สะดวกกว่านี้เยอะ
เรื่องเมาได้ก่อน
อืม
เพราะจับตอนนั้นพอตรวจปั๊บก็จะรู้ว่าเมาเท่าไหร่หลังเกิดเหตุไม่นาน
อืม
แต่นี่เราไปเอาไปทำพิธีกระบวนการมาจนเอาออกมาตอน5 โมงเย็น
อืม
เลยก็มีวลีเด็ดขึ้นมาคือเมาหลังขับ
อืมอืม
ใช่ไหมครับ ปัญหามันมองให้ลึกลงไป ถ้า น้องเขาไปขับรถตอนนั้นตอนเช้า6 โมงเช้าชนกันตอน6 โมงเช้าแล้วเมาสุราเนี่ยคำถาม ไปกินที่ไหนมา
อืม
ท้องที่ไหน
อืม
โดนไหมเปิดตี
อืม
3ตี 4ตี 5โดนไหม
ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านั่นคือคำถาม
มันดูได้หมดนะ
เสร็จแล้วพอมีกระบวนการสอบสวนแล้วมีการต่อรองกันไปปรากฏว่ามีคนไปบอกกับพี่ชายของผู้ตายกับพี่สะใภ้มีทนายคนหนึ่งไปบอกให้คุณไม่มีสิทธิ์จะเรียกค่าเสียหายหรอกเพราะคุณไม่ใช่พ่อแม่
อ่า อ๋อ
ไม่ใช่ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 5 วงเล็บ 2คุณเอากี่แสน
อ่า
นี่พี่สะใภ้เขาพูดกับผมฟัง
งั้นแสดงว่ามันมี มันผิดตั้งแต่ต้นตรงที่ว่าคือมันการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันควรจะรัดกุมกว่านี้
มัน
ถ้าผมจะใช้คำที่มันเป็นมิตรที่สุดกับ
ก็คงอย่างนั้นนะแต่ผมถ้าเป็นผมผมว่าทำตรงไปตรงมามากกว่านี้
ตั้งแต่แรกมันก็จบ
จบแล้ว
แล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าที่เป็นครอบครัวที่มีเงินมากขนาดนี้ คุณสามารถดูแล ผู้ซึ่งเป็นเหยื่อได้ในแบบที่มันไม่มีทางที่เขาจะไม่พอใจอ่ะแล้วพอถึงขึ้นศาลยังไงมันน่าจะง่ายอ่ะ
สุดท้ายเขาให้ ได้ไง ง่ายสุดท้ายเนี่ยเขาก็จ่ายให้นะเอาผมก็ต้องยอมรับ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
เขาจ่ายให้ไป3 ล้าน เขาต่อรองกันมากกว่านี้แต่ได้3 ล้านเพื่อไปใช้หนี้แต่ก็ได้3 ล้านโอเค
อ่า
พอได้เงินเสร็จปั๊บอ้าวเราพูดกันเลยเปิดอกคุย
ฮะ
พอได้อย่างนี้ปั๊บธรรมชาติของพนักงานสอบสวนคืออะไรก็ไม่ต้องรีบทำคดี
อืม อื
เพราะญาติคนตายได้รับตังค์แล้ว
ม อืม
ไม่มีใครมาจี้
เข้าใจละโอเค
แต่สังคมไม่ยอม
สังคมไม่ยอมที่มันเหมือนกับเป็นการประวิงเวลามันก็เลยมาถึงจุดนี้
พอถึง9 เดือนพอ 9 เดือนก็ส่งสำนวนให้อัยการที่อาญาใต้สำนักงานคดีอาญาใต้เขาก็สั่งฟ้องในเดือนที่ 10พอสั่งฟ้องเดือนที่10เขาก็มีคนแนะนำดีละยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมโดยอาศัยระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุด
อืม ครับ อืม
คือทำไมเราต้องมีระเบียบนี้แต่เดิมเนี่ยผู้ต้องหามักจะร้องผู้เสียหายมักจะร้องว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเราก็มีระเบียบนี้เอาถ้าร้องมาเราจะสอบให้
ฮะ
เขาก็อาศัยช่องนี้ ร้องมาบอกเขาสอบว่าเขา ไม่ได้ขับรถเร็วอะไรยังไง เวลาอัยการรับมาแล้วเอาจะสอบสวนเพิ่มเติมให้เราไม่ได้สอบเองเราก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสอบตรงนี้แหละมันเริ่มขั้นตอนของการช้า
อืม ครับ
มันเหมือนกับมีการรู้กันอยู่แล้ว
ครับ
กว่าจะกลับมาทีนึงไอ้ข้อหาขับรถเร็วเนี่ยอายุความมันปีเดียวเพราะมีโทษปรับมันก็ขาด
อืม ฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ร้องมาเป็นระยะระยะระยะ
ครับ
แล้วก็ขอเลื่อนการส่งตัวเอาละอัยการก็สั่งสอบให้แต่ในส่วนอัยการที่พวกผมนั่งคุยกันเราก็พลาดไปเหมือนกันไม่ใช่ตำรวจพลาดคนเดียว
อืม อืม
ต้องยอมรับนะจะไปโยนคนอื่นไม่ได้เราก็ปล่อยให้เขายื่นอยู่ได้
เขาก็ยื่นไปเรื่อย
เขาก็ยื่นเรื่อยๆแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้เนี่ยท่านรองอัยการสูงสุดท่านอัยการสูงสุดท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็ไม่ให้แล้ว
ๆอ่า
ให้เอาตัวมานะครับ
แล้วโอเคงั้นมันก็ไปไปมาคดีเหลือน้อยลงแต่เหลือคดีใหญ่อยู่
มันเหลือคดีขับรถประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายอายุความ15ปี
อันนี้แหละนาน
นะครับแล้วก็หลบหนีไม่แจ้งเหตุเนี่ยซึ่งจะหมดกันยาเนี้ย5 ปีนะครับเอาเราก็สั่งไปตั้งนานแล้วว่าไม่เอาแล้วนะมาเอาตัวมาเขาก็เลื่อนไปต่างประเทศต่างประเทศเราก็อาจจะใจดีหรือใจอ่อนก็ไม่รู้นะสุดท้ายเราไม่รับคำร้อง
ฮะ ครับครับ
เขาก็ไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมาธิการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
อันนั้นก็ตลกนิดนึงตลก
นะเขาไปร้องต่อกระบวนการยุติธรรม คณะกรรมาธิการก็เรียกผู้ใหญ่ของอัยการไปถาม เราก็บอกเราสอบมาแล้ว เขาก็มีหนังสือกลับมาไปสอบเรื่องนี้อีกที
อ๋อโอเค
เรื่องความเร็ว
โอเคอย่างไรก็ดีถ้าเอาจริง ถ้าตามตัวกลับมาภายในปี70ใช่ไหม
เนี่ยถ้าได้ก่อนกันยานี้ก็ได้ครบ2ข้อหา
อ่า
แต่ถ้าหลังกันยานี้ก็เหลือข้อหาเดียว
ยังเหลืออีกคดีหนึ่งถ้าเอาจริงก็ทำได้
ทำได้
อำนาจรัฐไม่ได้อยู่ภายใต้เงินขนาดนั้นเนี่ยในทัศนคติของผมเขาถ้าเขาเอาจริงเขาเอาได้
ครับ มันมีบางคนแหกคอกไปช่วยท่านนี่
แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเอาเป็นวาระที่เป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องสำคัญนะ
สำคัญคือผมมองอย่างนี้ครับผมมองคนที่แนะนำหรือใช้เทคนิคกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นนักกฎหมายคนไหน เหมือนผมเนี่ยผมเป็นอัยการเวลาผมฟ้องผมดูสำนวนการสอบสวน
อืม
ผมฟ้องไปแต่ถ้าพยานหลักฐานในชั้นศาลเขานำสืบและได้ดีกว่าที่สอบสวนและเขาไม่ผิดเราก็ไม่มีเหตุผลจะต้องไปอุทธรณ์ฎีกาเราไม่ได้เอาแพ้ชนะคุณเป็นทนายเหมือนกันคุณจะพอใจไหมถ้าคุณว่าความเขาชนะทั้งที่ฆ่าเขาตาย
อ่า ครับ
ชนะเขาหลุดทั้งที่ข่มขืนคุณพอใจไหม
อืมอืม
กระบวนการยุติธรรมต้องเลิกทัศนคตินั้นนะ
ครับพอมีหมายจับเนี่ยผมเรียกคุณบอสเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยนะตอนนี้
ผู้ต้องหาครับสถานะยังเป็นผู้ต้องหาอยู่
ผู้ต้องหาโอเค อ่า เวลาผู้ต้องหาไปขึ้นศาลในกรณีอย่างนี้เนี่ยศาลจะคำนึงถึงความที่เขาพยายามหนีคดีมาหรือเปล่า
แน่นอน
มันไม่ช่วยเวลามันเทียบไม่ได้เวลาอย่างศรรามไปขึ้นศาลหรือแม้กระทั่งดีเจเชาเชาขึ้นศาลเนี่ย
มีผลกระทบเยอะวันนี้นะผมถ้าเขาฟังผมอยู่เนี่ยผมแนะนำคำเดียวเลยที่ถูกต้องคุณประกาศมาเลยผมอยู่ที่ประเทศนี้ไม่ต้องมาจับผมจะเข้ามาเมืองไทยวันนี้แล้วผมจะมามอบตัวสู้กัน
ใช่ไหม เออ ไม่แต่ ไม่นั่น
กล้าไหม
มันคือวิถีทางของลูกผู้ชายอยู่แล้วไงคนที่มีสามัญสำนึกไง
ถ้ากล้าตรงนี้นะ ผมเชื่อนะคุณปลื้มนะถ้าเขากล้าตรงนี้นะกระบวนการนะมันจะกลับไปอยู่ที่เดิม
ฮะ ครับ
โอกาสของความปราณียังมี
ไม่จริงๆแล้วเมื่อมีฐานะมีเงินเนี่ยในการสู้คดีเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าทำแบบแมนๆเนี่ยยังไงคุณแทบจะไม่ติดคุกอ่ะ
ยังได้รับโอกาส
คือมัน ไม่คือผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นที่คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษา ดันไปให้คำปรึกษาอีท่านี้
<laughs> ที่ผิดนะผมว่าให้คำสงสารที่ผิด
มันผิดในอย่างที่อย่างนิดเดียวท้ายนี้คือผมดูกรณีอย่างดีเจมีดีเจคนหนึ่งเขาขับชนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ตกใจนะฮะอีกวันถัดไปเขาก็สารภาพขอโทษ
โอเคก็จบ
มัน นั่นแหละคือตัวอย่าง
ใช่ฮะคือยอมรับนะทุกคนมีสิทธิ์ตกใจ
ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์กลัว ถอยไปตั้งหลัก
หรือพลาดหรืออะไร
แล้วกลับมาใหม่เนี่ย เขาเรียกอะไรทฤษฎีองคุลิมาน
แต่จริงๆมันไม่เคยสายเกินไปที่จะสารภาพความผิด
ใช่ครับ
แล้วก็สำนึกในสิ่งที่ทำไปมันเป็นสิ่งที่แยกระหว่างความชั่วความดีเอาจริงๆนะฮะ
ครับ
ขอบคุณคุณปรเมศมากครับแล้วก็หวังว่าคราวหน้าได้คุยกันต่อ
ยินดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ นะครับก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับในประเด็นต่างๆตั้งแต่ตายายเก็บเห็ดมาจนถึงเรื่องของ คนขับรถชนคนตายเนี่ยนะฮะนั่นก็คือ Big Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ